สวัสดีครับ
สวัสดี
ไหนสวัสดีแบบไหน สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายอะไร
ชื่อเด็กชายอามีน
ครับผม
ครับผม
วันนี้จะมาทำอะไร
ทำสีบัมบัมบัม
วาง สีเต้นระบำ
สีเต้นบัมบัม
มีอะไรบ้างเนี่ย มีนม
มีนมนมใหญ่ครับ
มีนม
นมสีใหญ่นมสีใหญ่นะครับ
มีนม แล้วก็มีอะไรครับ เอาสีลงไป
มีสี สีลงไป
เขามาเรียก
นี่สีบัมบัมก็ใส่อันนี้บัมบัมบัม
มาดูกันนะคร
ขอหน่อยั
บ แป๊บหนึ่ง
ยำบัมบัม
มาดูวาง
แล้วก็ไป ไม่ต้องมานั่งมันก็
โอ้เอาครับ จุ่มเข้าไปครับ อ่ะ จุ่มจิ้มเข้าไป
ไป
อุ้ย อุ้ย สีเต้นระบำครับ โอ้โห ตรงนี้
แม่อะไรชื่ออะไร เราของแม่หรือเปล่า
สีเต้นระบำครับ โอ้โห จุ่มเข้าไปครับ อือหือ เป็นไง ทำอะไรครับ
แม่
โอ้โห ทำสีเต้นระบำครับ อย่าทำอย่างนี้ นี่ จุ่มลงไปอีก อุ้ย เอ้ย เอาเอามา
แม่เขาบอกให้หมุนเหมือน
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ไฟฟ้าเหมือนวันนี้ก็เหมือน
ไปเอาเทชชู่มาไป เอาเทชชู่มาเร็วๆ ทำสีเต้นระบำเร็วๆ
บัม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 แม่เอาบ้าแล้วแม่
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
สีบอมบอมแม่เอาชูชูมาใส่
แป๊บหนึ่ง
มันจะเป็น
อ่า จิ้มลงไป
ขอจิ้มหน่อย
น้องมินทำสีเต้นระบำ อ่ะ จิ้มลงไปครับ โอ้โห จิ้มตรงที่มีสี โอ้โห โอ้โห ทำดีๆครับ
แม่ครับบอกให้หมุน
อืม ทำสีเต้นระบำ
แม่หายไปไหนแล้วอะ
นี่ไง สีเต้นระบำ
แม่หายไปไหน
หมดแล้วไง
แม่อันนี้
อืม นี่นี่ใส่น้ำยาล้างจานก่อน ว้าว ว้าว
ทำสี
ทำสีเต้นระบำครับ
สี สีส
จุ่มเข้าไป
ี
สนุกไหม?